ปลอกหุ้มไม้กลองแบบเนี้ยอย่าทิ้งนะ มีประโยชน์ ถ้าใครเคยไปเล่นแล้วเจอขาฉาบแบบเนี้ย แถมวันนั้นนะ ก็ดันลืมเอาเจ้านี่ไปด้วย เจ้าปลอกหุ้มไม้กลองเนี่ย ช่วยได้ยังไง ลองดูนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องมีอีกอย่างหนึ่งคือ แล็กซีน ขั้นแรกนะครับ พับครึ่งนะครับ แล้วก็อีกครึ่งหนึ่ง แล้วก็เจาะรูตรงกลาง มันจะเจาะยากหน่อยนะครับ เพราะกระดาษมันแข็ง หลังจากที่เจาะรูตรงกลางเสร็จนะครับ เราก็เอาไปใส่ไว้ แล้วเราก็เอาแล็กซีน พันรอบเกลียวมันไว้ เรียบร้อยครับ ใครที่ลืมถ้วยรองฉาบบ่อยๆนะครับ ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดู เพราะไม่งั้นฉาบคุณจะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเป็นไปได้เนาะ ผมว่าอย่าลืมดีกว่า หรือถ้าใครยังไม่มีซื้อติดไว้ครับ สัก สองสาม อันในกระเป๋า และที่สำคัญ อย่าไปขโมยของคนอื่นเด็ดขาดนะ ไม่ดีเลยนะครับ อย่าลืมไปหาติดกระเป๋าไว้นะครับ สำหรับวันนี้ Smooth Drum Bag ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย